สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับ อุปกรณ์การสักภายในเรือนจำนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ หลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ การสักเนี่ยมันถูกหรือผิดกฎนะครับ การสักในเรือนจำเนี่ยถือว่าผิดกฎนะครับ หากเราถูกจับได้นะครับว่ามีการสักนะครับ เราถูกจับได้ขณะที่เรานั่งสักอยู่นะครับ ถูกจับได้ขณะที่เรามีอุปกรณ์การสักอยู่นะครับ สิ่งที่เราจะได้รับนั่นก็คือบทลงโทษต่างๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ ว่าจะเป็นการพักชั้นนะครับนะ การ งดเยี่ยมญาตินะครับนะการตัดวันลดโทษนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มีบทลงโทษแตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงหรือว่าขึ้นอยู่กับเหตุการณ์เฉพาะหน้า ในกรณีต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับพอพูดถึงว่ามันมี บทลงโทษนะครับ ดังนั้นการสักก็เป็นวิธีการลักลอบเอานะครับนะ วิธีการลักลอบหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าอุปกรณ์การสักนะครับ หรือว่าการสักเองเนี่ยนะครับ จะต้องถูกผลิตขึ้นมานะครับ ด้วยวิธีการลักลอบผลิตนะครับนะ ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้สักนะครับ ว่าเขามีวิธีการทำยังไงนะครับ นะก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีการทำเนี่ยมันมีหลากหลายมากนะครับสำหรับอุปกรณ์การสักข้างในนะครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างเป็นบางอย่างมาให้เพื่อนๆพอนึกภาพออกแล้วกันนะครับนะ ด้ามจับนะครับที่เป็นไม้เนี่ยเขาจะใช้ด้ามไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับ ถามว่าไม้กวาดทางมะพร้าวมาจากไหนนะครับ ด้ามไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยนะครับ ที่เราเคยเห็นพวกพนักงานนะครับ เทศบาลเทศกิจเอ้ยเทศบาลเนี่ยกวาดพื้นนั่นแหละ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ในแต่ละแดนเนี่ยก็จะมีไม้กวาดลักษณะนี้อยู่นะครับ นะเพื่อเอาเพื่อทำความสะอาดนะครับ กวาดใบไม้นะครับ กวาดเศษฝุ่นเศษขยะนะครับ รอบๆบริเวณสนามบริเวณอาคารนะครับ ลงไออาคาร นอนนะครับ หรือว่ากองงานต่างๆนะครับ เขาก็จะมีนะครับ เวลามันกวาดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก้านมะพร้าวเนี่ยมันก็จะร่วงร่วงเลยครับ มันก็จะเหลือแต่ด้ามนะครับ ด้ามเนี่ยเขาก็จะไปทิ้ง นะครับนะโดยปกติเขาก็จะไปทิ้ง ทีนี้นะครับ คนที่สักเนี่ยเขาก็จะ ไปเอามานะครับนะแล้วก็เอามาตัดนะครับ เป็นความยาวตามที่เขาถนัดมือเลยครับนะ แล้วก็เหลานะครับ ของมีคมนะครับ ที่เขาใช้เหลานะครับ ก็เป็นด้ามช้อนทุบก็มีนะครับนะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ข้างในเรือนจำเนี่ยของมีคมต่างๆเนี่ยมันจะหายากนะครับ ถามว่ามันหายากนะครับ เพราะว่ามันเป็นของต้องห้ามนะครับ มีดนะครับนะหรือว่าพวก ของแหลมคมอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นสิ่งผิดกฎเรือนจำนะครับเขาก็จะใช้ด้ามท้อนเนี่ยทุบแบนๆนะครับนะแล้วก็ฝนกับพื้นปูนนะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆมีดเลยนะครับนะเป็นลักษณะคล้ายมีดเลยนะครับแล้วก็เหลานะครับเหลาไม้เสร็จนะครับนะให้มีขนาดพอเหมาะมือนะครับความยาวประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนก็แล้วแต่ความถนัดของ ช่างสักแต่ละคนนะครับหรือว่าเกสักแต่ละคนก็มีขนาดที่แต แตกต่างกันออกไปนะครับบางคนชอบไม้ยาวๆนะครับบางคนชอบไม้สั้นๆก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้ด้ามไม้เสร็จแล้วนะครับนะเข็ม นะครับอุปกรณ์ต่อมาก็คือเข็มนะครับถามว่าเข็มเขามาจากไหนนะครับเข็มโดยส่วนมากนะครับเขาก็จะผลิตขึ้นมาจากอะไรครับสายกีตาร์นะครับนะ เครื่องดนตรีนะครับกีตาร์เนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถนำเข้าไปเล่นในเรือนจำได้นะครับดังนั้นสายกีตาร์ก็สามารถนะครับให้ญาติฝากเข้าไปได้นะครับนะ หรือว่าฝากผู้คุมเข้าไปได้นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่น กีตาร์นะครับดังนั้นสายกีตาร์ก็จะถูกนำมาตัดนะครับแล้วก็ฝนกับพื้นปูนอีกเหมือนเดิมนะครับนะ หรือไม่ก็ฝนกับกระดาษทรายนะครับถามว่าเขาเอากระดาษทรายมาจากไหนก็เอามาจากกองงานนะครับนะก็มีการลักลอบเอามาจากกองงานนั่นแหละครับ นะกองงานพวกงานเฟอร์นิเจอร์นะครับมันก็จะมีกระดาษทรายอยู่เขาก็จะนำลักลอบกันเข้ามานะครับนะกระดาษทราย เอามาฝนนะครับหรือนะครับเข็มอีกลักษณะหนึ่งที่เขานำมาใช้ในการประกอบนะครับนั่นก็คือเข็มจากนะครับกองงานเย็บปักถักร้อยนะครับนะงานปักเลื่อมนะครับปักผ้านะครับมันก็จะมีเข็มพวกนี้อยู่นะครับเขาก็จะนะครับจ้างคนนะครับ เอาเข้ามาให้นะครับนะเวลาคนออกไปนะครับนะขึ้นกองงานนะครับที่เป็นงานพวกเย็บปักถักร้อยก็จะขโมย นะครับหรือว่าซ่อน อุปกรณ์เหล่านี้ออกมาจากกองงานนะครับเพื่อเอามาขายนะครับในแดนนะครับ ขายให้กับ ช่างสักนะครับที่เขาต้องการนะครับก็จะมีมูลค่านะครับนะแลกเป็นเงินก็ได้แลกเป็นบุหรี่แลกเป็นกาแฟอะไรก็แล้วแต่ที่เขาตกลงกันนะครับวิธีการค้าขายใน เรือนจำเนี่ยมันมีหลากหลายนะครับนะ แลกเป็นขนมแลกเป็นกาแฟแลกเป็นนมแลกเป็นบุหรี่ก็ได้นะครับส่วนมากถ้าของมีมูลค่าสูงๆเนี่ยเขาก็จะแลกเป็นบุหรี่นะครับนะ หรือไม่ก็ถ้ามันเป็นจำนวนเงินมากๆอย่างนี้นะครับเขาก็จะให้ญาติโอนเข้าบัญชีของอีกคนนึงไปเลยนะครับนะเมื่อได้เข็มเสร็จแล้วนะครับนะเข็มจากกองงานหรือว่าเข็มจากสายกีตาร์ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าเขาจะหาแหล่ง เข็มได้มาจากไหนนะครับ อุปกรณ์ อย่างที่สามที่เขาใช้นะครับนั่นก็คือ นะครับสิ่งที่ใช้นะครับมัดนะครับเข็มกับด้ามไม้นะครับรวมกันนะครับเข็มกับด้านไม้รวมกันนะครับปกติถ้าอยู่ข้างนอกเราก็จะเห็นช่างบางคนเนี่ยเขาใช้ นะครับที่เป็นสักมือนะครับบางคนก็ใช้ด้ายนะครับ แต่ข้างในเนี่ย นะครับผมไม่ค่อยเห็นเขาใช้ด้ายกันนะครับเขาจะใช้ ถุงนะครับ ถุงน้ำตาลนะครับนะถุงน้ำตาลพวกน้ำตาล มิตรผลหรือว่าน้ำตาลยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ถุงพวกนี้มันจะเป็นถุงเหนียวนะครับมันจะมีลักษณะเหนียวนะครับยืดนะครับนะเขาก็จะตัดนะครับขนาดประมาณความกว้างประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนนะครับนะ ความยาวก็เท่าตามขนาดของถุงเลยนะครับแล้วก็มัดนะครับนะ ตามที่ผมเคยถามเขาเขาบอกว่าถ้ามันใช้ด้ายเนี่ยนะครับใช้ด้ายมัดเนี่ยมันต้องใช้ด้ายเยอะนะครับแล้วการมัดความหนาแน่นเนี่ยสู้ถุงน้ำตาลไม่ได้นะครับเขาบอกนะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่ช่างสักนะแต่ผมเคยถามว่า ถ้าใช้ด้ายเนี่ยถามว่าใช้ด้ายเขาเอาด้ายมาจากไหนครับนะก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับนะกองงานเย็บปักถักร้อยนั่นแหละครับนะหรือบางคนขยันหน่อยก็นั่งเลาะเอาจากเสื้อเก่านะครับนะเสื้อพวกเสื้อเก่าที่เขาเอาทิ้งนะครับหรือว่า หูกางเกงนะครับนะหูกางเกงที่เป็นกางเกงพวกกางเกง จับหมูกางเกงกีฬาอะไรอย่างนี้นะครับที่มันมี มีสายรัดนะครับสายรูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะเลาะเอาด้ายนะครับ มาเพื่อมัดนะแต่โดยส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยเห็นเขาใช้ด้ายกันนะครับนะ ก็แล้วแต่นะครับมันคือมันจะบอกว่า มันทั้งหมดเลยไม่ได้ที่ใช้ถุงน้ำตาลนะครับบางคนเขาก็นั่งเอาด้ายพัน นะครับนะมัด มันก็แล้วแต่นะครับบางคนมันทำเล่นทำสักกันเองอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายหลายหลายลักษณะหลายแง่หลายมุมนะครับในเรือนจำเนี่ยมันมีหลากหลายนะครับ นะทีนี้เมื่อมัดเสร็จปุ๊บ นะครบองค์ประกอบแล้วครับได้เข็มสักแล้วโดยส่วนใหญ่นะครับคนที่เป็นอาจารย์หรือว่าเป็นเกสักเนี่ยนะครับเป็นช่างสักในเรือนจำเนี่ยก็จะมีสอง แค่สอง สองเข็มนะครับนะ เดินเส้นกับเข็มลงสีนะครับนะ โดยปกติเขาก็จะมีแค่นี้ถามว่ามันไม่เหมือนข้างนอกนะครับต้องบอกก่อนว่าข้างในมันไม่เหมือนข้างนอกข้างนอกนี่บางคนนั่งทำทั้งวันนะครับมีเป็นนะครับตั้งแต่ เข็มสามเข็มสี่เข็มห้าเข็มหกนะครับนะ บางคนล่อไปยันเข็มเจ็ดเข็มแปดบางคนใส่เป็นเก้าเป็นสิบนะเวลาลงพัดลงอะไรที่มันแบบ ลงสีแบบเอาทีเยอะๆอย่างเงี้ยก็มีนะครับ แต่ข้างในเนี่ยเขาไม่ทำเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่าวิธีการซุกซ่อนมันลำบากนะครับช่างคนนึงเนี่ย นะครับก็จะมีแค่สองอันนะครับนะเดินเส้นกับลงสีแค่นั้นนะครับนะ ส่วนมากก็จะมีแค่สองอัน ถามว่าทำไมเขาถึงไม่ทำเยอะมันพกพาลำบากนั่นเองนะครับนะหรือไม่ก็วิธีการซุกซ่อนมันค่อนข้างลำบากเพราะว่าถ้าค้นเจอมาปุ๊บนี่ก็คือนะครับมีบทลงโทษทันทีนะครับเพราะมันเป็นสิ่งของต้องห้าม ทีนี้เรามาพูดถึงปัจจัยหลักการสำคัญเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ สีนะครับสีเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับผมต้องพูดอย่างนี้นะครับมันเป็นการพาดพิงนะครับ ผมจะบอกว่าทุกองค์กรนะครับมันมีทั้งคน ที่ทำผิดและก็คนที่เคารพนะครับหรือว่าทำถูกต้องนะครับดังนั้นนะครับสีเนี่ยส่วนมากเขาก็จะให้นายนะครับนะผมใช้คำว่านายนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่นี่แหละเป็นคนเอาเข้าไปนะครับนะถามว่าเจ้าหน้าที่ทำไมถึงเลือกที่จะทำผิดกฎเองนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เอาไปนั่งขายเองครับเขาก็แค่เป็นคนที่นำเข้าไปให้เฉยๆนะครับซึ่งมูลค่าสีเนี่ยนะครับ มันเพิ่มจากข้างนอกเนี่ยเป็นหลายสิบเท่านะครับดังนั้นวิธีการหา รายได้ของเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยก็อาจจะทำเป็น นะครับ คนที่คอยส่งนะครับสีให้กับ นะข้างในเขาจะเรียกว่าเด็กนายนะครับนะคนที่ขายสีเนี่ยจะเป็นเด็กนายนะครับนะเป็นคนที่ นะครับรู้จักนายนะครับมีเส้นมีสายนะครับนายก็คือเจ้าหน้าที่นั่นแหละนะครับนะ นะเจ้าหน้าที่เอาสีไปให้คนนี้นะครับคนนี้ก็จะเป็นคนแบ่งนะครับเป็นพ่อค้านะครับพ่อค้าขายสีนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม่มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับเพราะว่าเวลาผิดมาเนี่ยนะครับ มันก็ต้องคนที่นายรักหรือว่าเป็นเด็กนายเนี่ยก็ต้องรับจบรับเจ็บนะครับนะเวลาโดนเกมมานะครับนะโดนจู่โจมนะครับหรือว่าโดนตรวจค้นเนี่ย เขาก็ไม่พลาดพิงนะครับเขาก็บอกว่าเออผมเอาเข้ามาเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ไม่ได้อะไรมากมายเขารู้ๆกันอยู่นะครับนะ ใช้คำว่ารู้ๆกันอยู่นะครับเขาก็จะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมึงเอามาจากไหนกูเอามึงไปซ้อมอะไรอ้าวผมเอาเข้ามาเองนะครับผมมีวิธีอะไรก็แล้วไปนะครับ คือตรงเนี้ยส่วนมากเนี่ยผมว่าการสักในเรือนจำเนี่ยถึงมันเป็นความผิดก็จริง แต่เวลาเราเข้าไปอยู่ข้างในจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีการสักโดยปกติทั่วไปนี่แหละนะครับเขาก็มองเป็นแบบเรื่องผ่านๆไปนะครับนะ มันไม่ได้แบบว่าใหญ่โตมากมายนะคือเวลาสักเนี่ยมันแค่ว่าเราอย่าไปเจอไปเจอแบบไปนั่งสักกลางที่โล่งๆหรือว่าไปแบบพกถือเข็มถืออะไรแบบเดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับนะเราก็แค่ทำแบบว่าหลบหลบเขาหน่อยนะครับนะให้เกียรติเจ้าหน้าที่หน่อยแค่นั้นเองนะครับนะ เวลาสักเสร็จอย่างนี้นะครับก็ใส่เสื้อใส่อะไรนะครับนะเขาไม่ได้สักแบบวันหนึ่งทั้งตัวนะครับนอนสักกันไปว่า สิบสอง สิบสาม ชั่วโมงเหมือนข้างนอกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขาก็สักเวลาว่างๆนะครับนะวันหนึ่ง นะครับชั่วโมงสามสิบนาทีเวลาขึ้นเรือนนอนก็สักได้ประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับนะมันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับนะเติมไปวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ใช้เวลาติดคุกประมาณสี่ปีห้าปีอย่างเงี้ยก็เต็มหลังพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเติมไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือลักษณะของการสักนะครับ นะ สีก็ให้เจ้าหน้าที่นะครับนำเข้ามาให้นะครับนะแล้วก็แบ่งผลประโยชน์กันนะครับนะ นี่ก็คือวิธีการสักข้างในนะครับนะ เรื่องราวของการสักก็จะประมาณนี้นะครับนะ เพื่อนๆก็จะได้เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะข้างในมันผิดกฎทำไมเขาสักกันนะครับมันมีหลากหลายเหตุผลนะบางคนก็ชอบบางคนก็อยากเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆในกลุ่มนะครับในบ้านอย่างนี้เข้าไปลายน้อยนะครับเพื่อนๆเต็มตัวเต็ม หน้าหมดเลยนะครับเราไม่มีลายเราก็อยากได้เพิ่มอย่างนี้นะครับนะ วิธีการจ่ายเงินก็จ่ายเป็นบุหรี่นะครับ ขนมนมเนยกาแฟได้หมดเลยครับนะแต่ในปริมาณที่มากๆอย่างเช่นสักทั้งหลังนะครับสัก ทั้งตัวอย่างนี้นะครับนะอาจจะมีมูลค่าสูงนะครับสำหรับช่างสักที่มีฝีมือดีๆนะครับนะเขาก็จะให้ญาติโอนให้นะครับสมมุตินะครับสมมุติว่าผมจะสักกับอาจารย์คนนี้นะครับนะช่างสักคนนี้นะตกลงราคากันที่เต็มหลังเนี่ยนะครับหมื่นหนึ่งนะครับพร้อมสีอาจารย์หามาให้เลยนะครับนะช่างสักหามาให้เลยหมื่นหนึ่งทั้งสีทั้งอะไรเลยผมมีหน้าที่แค่ว่างเมื่อไหร่ก็ไปสักนะครับตกลงที่หมื่นหนึ่งนะผมก็อาจจะบอกว่าเดี๋ยวผมให้ญาติโอนให้เดือนละ สองพัน สองพัน เป็นเวลาห้าเดือนอย่างนี้นะครับนะ ก็จบกันที่ห้าเดือนอย่างนี้นะครับเวลาญาติผมมาผมก็จะบอกกับญาติผมว่าโอนเงินเข้าชื่อบัญชีคนนี้ด้วย สองพัน นะ โอนเงินเข้าชื่อบัญชีคนนี้ด้วย สามพัน สี่พัน ก็ว่ากันไปแล้วแต่ตกลงกันนะครับนะ บางทีก็จ่ายเป็นบุหรี่บางทีก็จ่ายเป็นคูปองนะครับนะ หลาย ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งแล้วกันที่ผมจะเสริมนะครับบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเวลาคนออกมาจากเรือนจำมันมันมีทั้งแบบสักแบบสวยอย่างเทพเลยกับสักแบบ ใช้คำว่าแบบเลอะเทอะหรือว่าแบบ ดูไม่เป็นรูปเป็นทรงเพราะอะไรนะครับ คือบางคนเนี่ยนะครับ มันลองวิชานะครับบางคนเห็นเขาสักกันก็อยากเป็นช่างสักบ้างนะครับก็ประดิษฐ์เข็มขึ้นมานะครับทำเข็มขึ้นมาทำอะไรขึ้นมานะครับแล้วก็ไปขอเวลาหมึกเนี่ยนะครับเขาสักเหลืออย่างเงี้ยเขาก็จะแบ่งให้ถามว่าทำไมเขาถึงแบ่งให้ทั้งทั้งที่มันมีราคาแพงเพราะว่าเวลาเอาออกมาสักแล้วถ้าไม่ถ้าไม่สักให้หมดมันก็คือต้องเอาทิ้งนะครับนะมันต้องเอาทิ้งอย่างเช่นซื้อหมึกมาลด หลอดนึงอย่างนี้นะครับนะเขาใส่หลอดกาแฟอย่างเงี้ยนะเราเติมอ่าเราคิดว่าจะเราจะเติมแค่ ช่วงหัวมังกรอย่างนี้นะครับนะเติมไปปุ๊บหมึกมันเหลืออยู่ ก้นหลอดอย่างเงี้ยถามว่าถ้าเราไม่สักอย่างเงี้ยอีก สองสาม วันเราถึงมาเติมหมึกมันก็แห้ง นะครับหมึกมันก็แห้ง นะจะเก็บไว้มันก็เผลอๆโดนเกมโดนอะไรอีกนะครับเขาก็จะแบ่งให้นะครับนะบางทีมีเด็กมีอะไรมาขอนะครับนะพี่ผมหมึกเหลือเปล่าผมขอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบ่งให้นะครับนะเขาถึงเรียกว่าตัวรองหมึกนะครับนะหรือว่าตัวรองเข็มอะไรก็ว่าไปนะครับนะพอเด็กมันได้ไปนะครับนะคนเด็กแบบว่าหัดฝึกยังไม่มีเงินญาติไม่มีตังอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไปหัดฝึกหัดแทงกันนะครับนะก็เอาหมึกที่ขอเขาได้นี่แหละครับนะที่เขาบอกว่าขอเศษหมึกขออะไรเนี่ยคือถามว่ามันขอกันได้จริงไหมขอได้นะครับนะในกรณีที่เขาสักเหลือนะไม่ใช่ว่าเขาสักอยู่แล้วเราไปขอนะครับบางทีมันเหลืออย่างเงี้ยเขาก็จะถามเฮ้ยใครเอาหมึกบ้างวะมันเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะก็จะแบ่งกันไปนะครับนะพวกที่มีเข็มอยากเป็นอาจารย์นะครับอยากเป็น ช่างสักก็เอ้ยมาใครอยากสักมาเดี๋ยวผมจะสักให้นะครับก็วาดลงวาดรูปนะครับ ขึ้นมาแล้วก็สักเลยนะครับนะดังนั้นนะครับลายที่ออกมามันก็อาจจะไม่ได้สวยงามเพราะว่าเป็นการลองนะครับลองเข็มลองวิชานั่นเองนะครับเราไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมคนนึงสักออกมาในคุกเดียวกันเนี่ยคนนึงอย่างสวยคนนึงทำไม มันเลอะเทอะมันดูไม่สวยงามเพราะว่าอะไรครับมันมีหลายระดับนะครับวิธีการสัก สักแบบขั้นเทพสักแบบลองวิชาสักแบบเรียนรู้ก็ว่ากันไปนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของการสักทั้งหมดนะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับเรื่องราวอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับถ้าผมรู้ผมจะเล่าให้ฟัง ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากใจจริงช่อง A L O TEST ขอบคุณจากใจจริงอีกครั้งครับผม